เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Altis ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเรียบเดิมเลยครับ แม็กเดิมๆแม็ก Toyota ยางดอกหนาๆใช้กันอีกยาวๆครับเดิมยันแม็กครับเจ้าของดูแลไว้อย่างดีเดิมๆโรงงาน ราคาถูกๆด้วยนะครับเปิดมาที่ 65,000 บาทเท่านั้นเองรถบ้านครับคันนี้รถบ้านตัว S นะครับ S Top นะครับ ท็อปสุดๆเลยครับคันนี้ มีแอร์แบ็กดิสเบรกทั้ง4ล้อเครื่องดีไม่เคยแก๊สครับ แอร์หนาว ยางใหม่ๆทั้ง4เส้นเลยครับดอกหนาๆ ความร้อนปกติไม่มีปัญหาเกียร์เข้านิ่มขับดีไม่กระตุก หน้าเดิมหลังเดิมภายในสวยสะอาดเจ้าของเดิมรักษาไว้อย่างดีเลยครับรักษาไว้ดีมาก เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับรับประกันการโอนทุกกรณีเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี67ครับ 65,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยสะอาดทั้งคันนะครับทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องตะเข็บซ้ายขวา เดิมๆครับไม่มีรอยชน เลขเพจอยู่ครบ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ